อุดรวันสุดท้ายเราแวะร้านกาแฟชื่อว่า bluekoff ร้านนี้เราพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลย นอกร้านตกแต่งด้วยสวนสไตล์ญี่ปุ่น มีละอองฝอยน้ำเย็นๆ เขียวสดชื่น เรามาดูด้านในกันจ้ะ กาแฟเด่นๆของร้านตอนนี้มีอยู่ สาม ตัวนะ เราชอบ Triple Kingdom มากที่สุด เพราะว่ามีกลิ่นของ blueberry พวกเราสั่งกาแฟหลายตัวนะคะ ลาเต้ คาปูชิโน่ โอซาก้าลาเต้ แต่ที่ว้าวที่สุดเลยนะคะ วันนี้แชมป์โลกเทนมเขามาโชว์อะไรให้เราดู จับตาให้ดีอย่ากระพริบชนะ ไม่งั้นมันจะหก มัทฉะลาเต้อาร์ตนี้เป็นรูปพิคาซัส เล่นเอาทุกคนว้าวกันไปหมด อุดรมีอะไรดีๆตั้งเยอะแยะ แล้วจะกลับมาอีกนะคะ